โอ๊ย คนลอยบนฟ้าอีกแล้ว ทำไมขยะมีคนเราไม่ชอบทิ้งกันนะ ลองไปเสนอประชุมสภานักเรียนดีกว่า
อืม แล้วขวดนี้จะนำไปทำอะไรได้บ้างนอกจากจะโยนทิ้งเนี่ย
นั่นสิ
วันนี้เรามาประชุมแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันดีกว่า
ได้เลย
อ๋อ คิดออกแล้ว เราก็เอาไปเพิ่มมูลค่าดีไหม
ก็น่าสนุกดีนะ ขวดน้ำเหล่านี้เราสามารถไปประดิษฐ์อะไรได้มากมาย และลดขยะในโลกด้วย
แต่มันก็มีขยะพวกแก้วพลาสติก ถุงนมอยู่ดีนะเพื่อน พวกเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดี
ใช่ ถ้าทุกคนมีแก้วน้ำประจำตัวใช้ดื่มน้ำหรือซื้อน้ำหวานขอความอนุเคราะห์จากร้านดีไหม
เดี๋ยวเราจะลองเอาเรื่องนี้ไปนำเสนอผู้อำนวยการดูนะ
ดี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  ดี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  ขออนุญาตห้องครับ อนุญาตห้องครับ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
โครงการที่สภานักเรียน ประธานแล้วก็รองประธานทั้งสี่คนเสนอมานะคะ ก็ผอ.ดูแล้วว่าก็เป็นโครงการที่ดีนะ ที่เราทำโครงการนี้ขึ้นโครงการนี้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีผอ.ก็สนับสนุนนะ แล้วก็อยากจะให้ช่วยอะไรบ้างอ่ะลองลอง
ท่านผอครับ พวกผมว่าจะมาขอความอนุเคราะห์จากท่านผอว่าให้ท่านผอไปคุยกับทางร้านว่า ถ้าพวกผมและน้องๆไปซื้อน้ำทางร้าน ให้พวกผมใช้แก้วส่วนตัว ไม่ให้ใช้แก้วพลาสติก เพื่อลดขยะในโรงเรียนจะได้ไหมครับ
โอ้ดีมากเลยลูกผอ.เห็นด้วยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผอ.จะไปคุยกับแม่ค้าให้ว่า ต่อไปนี้เวลาที่พวกเราไปซื้อน้ำจากทางร้านของแม่ค้า พวกเราจะใช้แก้วส่วนตัว ยิ่งดีเลยผอ.เชื่อว่าแม่ค้าก็คงจะเห็นด้วย เพราะว่าเป็นการลดต้นทุนของแม่ค้าไปด้วย และขยะในโรงเรียนของพวกเราก็จะได้ลดลง โรงเรียนเราจะได้สะอาดขึ้น ดีไหม
ดีครับ
ดีค่ะ ผอครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่พวกผมจะมาขอความอนุเคราะห์จากท่านผอ ให้เพื่อนๆและน้องๆใช้แก้วส่วนตัวมาซื้อน้ำ ผมจะขอให้ท่านผอไปประกาศหน้าเสาธงจะได้ไหมครับ
ได้ค่ะผอ.สนับสนุนเต็มที่ ก็ถ้างั้นเอาพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ พรุ่งนี้เราทำกิจกรรมหน้าเสาธงกัน หลังจากกิจกรรมต่างๆเสร็จเดี๋ยวผอ.ก็จะประกาศเพื่อให้เพื่อนๆน้องๆของพวกเราได้ปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันว่าเวลามาซื้อน้ำกับแม่ค้า ให้นำแก้วส่วนตัวมาใช้ เพื่อเป็นการช่วยกันลดขยะในโรงเรียนของพวกเราดีไหม
ดีครับ
สวัสดีคณะคุณครูทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในวันพุธนะคะ วันพุธอากาศสดชื่นแจ่มใสค่ะ ตอนนี้ขยะประเภทพลาสติกของโรงเรียนเรานี้มีมาก ซึ่งขยะประเภทนี้จะทำลายสิ่งแวดล้อมในอนาคตต่อไป เพราะว่าขยะประเภทนี้จะใช้เวลาในการย่อยสลายที่สภานักเรียนก็ได้มานำเสนออยากแก้ปัญหานี้ ซึ่งพออ่านดูโครงการแล้วก็ฟังการนำเสนอของคณะสภานักเรียนแล้ว เห็นว่าเป็นจากที่ผ่านมาแม่ค้าก็จะใช้แก้วพลาสติกขายให้พวกเราใช่ไหม ใช่ค่ะ อ่าใช่ แต่ว่าเพื่อเป็นการลดขยะตามที่สภานักเรียนเสนอเข้ามา ต่อไปนี้เวลาไปซื้อจะให้พวกเรานำแก้วน้ำดื่มส่วนตัวไป ใครมีแก้วน้ำดื่มส่วนตัวบ้างยกมือค่ะ โอ้ มีทุกคนนะคะ ดีมากเลยลูก เอามือลงค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผอ.ก็จะไปสังเกตการดูนะว่า เวลาพวกเราไปซื้อ พวกเราได้ทำตามข้อตกลงไหมว่าเราจะนำแก้วส่วนตัวนั้นไปใช้ นะ ถ้าเราทำได้โครงการนี้ดีไหม
ยายหนูมีแก้วมาเองค่ะ เพื่อนๆด้วย
โรงเรียนของเรามีถังขยะให้แยกมากมายหนึ่งขวดแก้ว สองขวดพลาสติกสามขยะอันตรายสี่ขยะทั่วไปห้าขยะเปียกขยะรีไซเคิล
ทั่วไป
ค่ะ นักเรียนคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนทำสิ่งประดิษฐ์นะคะ ซึ่งก็เป็นขวดพลาสติกจากธนาคารขยะที่เราได้เก็บกันไว้นะคะ นั่นก็คืออะไรคะคุณครูคะ
วันนี้เราก็จะมาทำต้นไม้จากขวดพลาสติกนะคะ เราจะมา รีไซเคิลขวดพลาสติกให้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ใช้สำหรับตกแต่งห้องเราได้ ระยะห่างเท่ากันไปออกมา
ค่ะนักเรียนโรงเรียนของเรารักษาความสะอาดแบบนี้ต่อไป
โรงเรียนเราก็จะสะอาดน่าน่าอยู่อีกด้วย นั่นน่ะสิ เราก็มีของตกแต่งห้องเรียนที่สวยงาม และขวดพลาสติกที่เรานำมาประดิษฐ์อีกด้วย จะว่าไปโครงงานที่เราคิดก็สร้างสรรค์เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย